แตกเลยเหรอ
นานแล้ว
ถึงปากถ้ำ
แตกมัน
แตกนี่คือหัวเลยเหรอ
ทั้งหัวทั้งโทรศัพท์ก็แตกหลุดออกจากกระเป๋าเสื้อก็มีสะดุดล้มกระเด็นนะครับ
ทั้งหัวทั้ง อ่าถึงปากถ้ำแล้วนะคะ
โทรศัพท์ ไอโฟนก็มี
จะหมอแบต
อันนี้จริงๆนะครับ
หึ
จะหมอแบตแล้ว
แล้วหัวแตกนี่ก็หัวชนหิน
เราบ่ เราบ่น่าไปได้ดอกเพราะมันต้องก้ม
โผล่ขึ้นบอกให้ระวังระวังครับ
ก้ม
ครับ
อ่าต้องเป็นคนสภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
หินก็หักนะครับ
ผู้สิบ่ผู้สิลงไปบ่ได้เพิ่นสิใหม่ก่อนหมู่
ประมาณนี้ ก็ระมัดระวังนะครับ เพราะว่าพื้นมันไม่ราบเรียบเวลาเดินเราต้องระมัดระวัง
อุ้ย
เป็นหยัง
เนี่ยซ้อมซ้อม
เพื่อไม่
แต่ส่ำนี้ก็นั่นแล้ว
อ่ะแจกไฟฉายครับ
อ่าจะมีอุปกรณ์ให้นะคะไฟฉาย
อ่าไฟฉายคนละหนึ่งอัน
เอาแบบของฉัน ใหญ่คือกันวะ
แจกเมื่อบานพร้อมตัวนี้
แต่ เวลาเรากลับออกมาฝากอันนี้ต้องเอา
ครับครับ
กลับด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อ
ครับ
อ่า
วานนี้สมาคมตอบโต้ภัยพิบัติเข้ามาช่วย
พี่เจ้าหน้าที่จะแจก ไฟฉายคนละอันนะคะ
เก็บขยะไปหมดแล้ว วันนี้เรานักท่องเที่ยว
ดูปากถ้ำพี่น้อง
ก็จะ ดูแลต่อเพื่อไม่ให้มีสิ่งแปลกปลอมภายในถ้ำ
ปากถ้ำเล็กมากๆ
ก็
Yeah.
คงเหลือพระรูปเดียว
small
ที่ยกไม่ไหว
Yeah.
hut
โอ้
คืออะไรวะ
เออได้ได้ได้
อุปกรณ์ในการเข้าถ้ำ
ขอบคุณครับ
อ่านี่นะคะเราจะได้
อ่านี่ละ เอาไปคะ
ไปบนเอาน้ำ
เอาค่ะ
เอาโลด
เออเออไหนไหนเอาเอามาใส่ดิเอาเอามาใส่ถ่ายรูปดิ
ครบไหม
จะถือแล้วจะใส่ครับรุ่นอันแจก
จริงๆ
อันมีสายก็มี
ไออันนี้อันนี้แค่เป็นแบบเป็นพ็อป
อันไม่มีสายก็มี
อันนี้ของเฮาด้วยเนี่ย
สองอัน อันนี้อันเล็กแต่จิ๋ว
อ๋อ อัน
แต่สว่างดี
ใส่ไงวะ
ขอแจ้ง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 
นี่เหรอ
แจ้งแจ้งสิครับ ก็อันไหนหมดก็เปลี่ยนได้ครับ
ไม่รู้ใครจะติดอยู่ปากถ้ำนะครับ
เอาต้องกดมือมันออก
No, not to crawl.
Yeah no
ไม่ไป
แล้วคนถ่ายรูปให้หน่อย
บ่อยากให้เราไปจันลำบาก
อ้าว
ย่านเราไปล้มไปหยังนะพี่จะได้แบกเราลงไปเด้
ไม่ก็ให้แกลงไปดูบันไดก็ดูอยู่ใกล้ๆไหม
เราสิรอดนี่บ่ได้เลยล่ะค่ะจ้า
ครับโอ้ครับผมก็ให้นั่งถ่ายนี่งั้นต้อง
เราค่าค่าพุ่งเรา
How far have to crawl?
How far อ่าประมาณ
กี่โล
อันที่เราต้องลอดนี่ไหมคะ
ไหนเอารอดไหนครับ
ระยะทางเท่าไหร่ครับ
ลอดนี่ค่ะ
ระยะทาง
ระยะทางลอด นี่ลอดเป็น
กี่เมตรสามร้อยเมตรสองร้อยเมตร
ไปนิดเดียวเองผมไปรีวิว
เม็ดเดียวไม่ถึงเม็ดนะครับเนี่ย
ลอดเข้าไปแค่นี้แล้วก็ลงคันไดลงไป
โผล่ไปก็ขึ้นแล้วครับนี่ นิดเดียว
เด้
แล้วก็ลง
Huh?
ใกล้ๆนึงค่ะ
บันไดครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังสักเคสนะครับ
อ๋อ
เรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ
นิดหน่อย
Okay.
เกี่ยวกับ
Little
Then can stand up.
อัน
Yeah.
ประมาณปลายปีห้าห้านะครับ ที่ได้บันไดใหม่นี้มา ปลายปีห้าจะมี
ไต่กบ
น้องๆคณะอาจารย์จากมหาลัยขอนแก่นนะครับมาเข้าค่ายที่อุทยานมานอนหนึ่งคืนทำกิจกรรมเสร็จแล้วตอนเช้าก่อนจะกลับ
คนถ่ายรูปให้
ก็ให้ทางเจ้าหน้าที่อุทยานทางผมนะพามาเที่ยวที่ถ้ำนี้นะครับ แล้วพอไปลงบันไดไปพอไปถึงจุดแรกมันจะเป็นศิวลึงแล้ว หินงอกนะครับ
You want this?
ผมก็แนะนำอาจารย์ตามสไตล์ ไกด์แหละอาจารย์ครับหิน
Hard for you.
Huh?
ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์ นะอาจารย์ขออะไรก็อาจจะได้ตั้งใจหวังอะไรก็ว่าไปตาม
Hard for you go.
สไตล์ไกด์เนาะแกก็ไปเพ่งดู
This was hard for me. How can this be any harder?
แล้วก็จากนั้นก็ดูจุดอื่นอะไรต่างเสร็จแล้วก็
Huh?
กลับ ไปมหาลัย
You can try.
คราวนี้แกมาอุทยานอีกที
It
You can try.
หลังปีใหม่วันที่สิบกว่าปีห้าหกนะครับ
No.
มามอบเงินให้ที่ทำการอุทยานหมื่นหนึ่ง
You don't want?
บอกว่าถูกหวยสองแสนนะครับ
Have this.
เจ้าหน้าที่ตกใจเลย
พี่ขออีกจักอันนะคะ
ถูกหวยคราวนี้หัวหน้าอุทยานช่วงนั้นก็นำเงินที่ได้นะครับ จากนักท่องเที่ยวสนับสนุนก็
ถูกหวย มื้ออื่นเราก็สิถูกหวย
เป็นค่ากินค่าอยากเป็นค่า
อุ๊ย
ซื้อน็อตซื้ออุปกรณ์ต่างๆ ในการทำบันไดลงไปในถ้ำณปัจจุบันจนถึงปัจจุบันนี้ครับผมบันไดเดิมอันเล็กๆนะครับ ตอนนี้ลงสะดวกสบายนะครับเดินสวนกันได้เลย
พระประชา
ก็ประมาณนี้ อันนี้เป็น
เขียนเนาะ
เคสที่เจอมาด้วยตัวเองนะครับ
อะไรนะขออีกรอบดิ
โอเค
เพื่อไม่เป็นการเวลาเสียโอ
อะไร
เสียเวลาปะ
เสียเวลาครับ เราจะไปเลยนะ
เข้าถ้ำเลยค่ะ
Certificate
ครับ
ถ้ำพญานาค
เราจะไปเป็นกลุ่มพร้อมกันนะครับ ห้ามห่างกันและบางจุดเราไม่รู้เส้นทางห้ามออกนอกเส้นทางเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวจะ
อ่ะ เขาอ่านว่า Certificate
หลงทางนะครับ
โอเค
ทางหามพนักงาน